หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
มาคนดูครับผมบอกเลยรอบนี้ของจริงพวกผมแบบฝึกวิชามาแล้วไม่ได้
เราไงล่ะเรา standby แล้ว
ต้องโป่งนะ
ไปเล่นนะไปเอาข้อมูลมาแบบเต็มเปียบแล้วคือแบบอ่านหนังสือสอบอะคราวนี้ผีไม่ได้แดกกูจะไม่กรี้สักแอะ
เดี๋ยว ผมถือตุ๊กตากับ
ไปไปแล้วไปแล้วไปไปไป
ไปไปตั้งไว้ก่อน
ตั้งข้างหน้าเลย
เนี่ยแหละกลางบ้านเลยเนี่ยกลางบ้านเลยเนี่ยมุมอ่ะมุมอ่ะไปตั้งมุมนู้นให้มันส่องสว่างสว่างอ่ะ
ตุ๊กตา
ไม่ใช่
อุ้ย
หมีด้วย
กระจกตุ๊กตา
มีของเล่นมาด้วยของเล่น
ตุ๊กตาก็ตุ๊กตา
ตุ๊กตามัน
หยิบไว้หยิบไว้ของเด็กแน่นอนหยิบมาดิ
มือไม่ว่าง
ไม่มีมือ ให้ตั้งวิดีโอตรงไหน
เดี๋ยวกูไฟฉายไปก่อน
ตั้งสักโซนนี้ก็ได้เนี่ยแบบเหลี่ยมนี้ก็ได้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ผีไม่ชอบมาเหลี่ยมนี้ประมาณนี้พี่ตั้ง
เดี๋ยวไปดูก่อนหมีอยู่ไหนอุ้ยอยู่ตรงประตูนี่อยู่ตรงประตู
อยู่ประมาณนี้อยู่ใกล้ๆไฟเหลี่ยม เอ้ยประตูขวามือขวามือขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้มุมนี้เลย
วางยังวิดีโอ
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ไป
วางเลยกดวางเลย
วางแล้ววางแล้ว
อยู่เหลี่ยมนั้นเลยพี่อยู่เหลี่ยมนั้นเลย
กระดานอันนี้แล้วเล่นกระดานแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ยกูโดนโดนเอ้า
ไหน
กูโดนแน่น้องกูโดนแน่กูปลากูรอปลากูรอปลาเลย
ไอ้แต่กูถือระเบิดแฟดกูถือระเบิดแฟด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ยี่ผีมาไอ้ยี่ผีมา
ไปแล้วมันไปล่าแล้วไปล่าแล้ว
เออ
สวย โอเคเฮียระเบิดแฟดกูหายเลยเฮียกูไม่ทำเฮีย
เล่นกระดานเล่นกระดานเล่นกระดาน
สรุปเล่นกระดานเหรอ
เออ
เล่นกระดาน
มันเขียนไหมมันเขียนไหมหรือว่าเขียนมั่ว
มันเขียนมั่ว
ตัวชี้
กูโดนเนี่ย
มันล่าอีกแล้ว
ของป้องกันไม่มีเออเฮียหมดไปแล้วแต่ทุกคนแม่งก็ออกไปข้างนอกเย็ดแม่โดยเฉพาะไอ้ตัง
ตายเหรอ ไม่รู้
เอาลูกบอลไปจับผีไปจับไปให้พี่ดูดิเนี่ยลูกบอลอยู่นี่
จับยังไงอะ ใช้ได้แล้วเหรอพี่
มึงก็เฟี้ยงใส่มันดิ
มันอ่อนแอแล้วเหรอ
เออพี่ว่ามันอ่อนแอแล้วมันโดนไปเยอะแล้วล่ะ
มันเดินไปเยอะแล้วปะ
ไปน้องไป
โดนไปเยอะ
เฮีย
มากูมีของกันอยู่
กูรอดูอยู่เนี่ยเฮีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ยไฟกระพริบ
อยู่มุมรอมุมดิรอหลบมุมดิรอหลบมุมดิ
มุมนี้เลยเหลี่ยมนี้เลยพี่ตังมาอยู่เหลี่ยมนี้
เออรอปลา
ไปเข้ามา
บึบเรียบร้อยโดน
มาดิโง่
มาดิเฮียกูต้องโยนให้แม่นโยนให้แม่นมาแล้วนู่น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 ทำเอียงหัวดูมันเอียงหัวดู
เดี๋ยวไปดูให้ว่าอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ตรงประตู มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแน่มาแน่
มาดิเฮียเดี๋ยวกูอยู่
มันแห่แล้วมันแห่แน่
มาแน่มาแน่มาแน่ซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลัง
เดี๋ยวมากูโยนเลย มากูโยนเลยน้อง
ไหนไหนไหน
นี่มาตรงกลางบ้าน
โยนแล้วจับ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 
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้กูมาเอากูมันจับกู
เอ้า
ตามไปเร็วตามไปเร็วตามไปเร็ว
เอ้า เอ้ามันไม่ได้จับเหรอเมื่อกี้ผมโยนเต็มตัวมาเลยนะเว้ย จับไงปะ
ไม่โดนโดนเหรอ
โดนตาผมโดนเต็มเลย
ชั้นบนชั้นบน
หรือมันยังไม่อ่อนแอหรือเปล่าโอ้โหกูว่าโดนแล้วล่ะรอบนี้
โอ้ชั้นล่างเหรอ
ออก
หน้าหี
ไล่ล่าอีกแล้วมาไล่ล่าอีกแล้ว
ออกออกออก ออก
ยังจุดเทียนไม่ครบเลยเปล่า
อยู่ไม้กางเขนนะ
หน้าหีหน้าหีพี่โจ
กูตายกูดูซ้อนกูตาย
ไอ้วิ่งกลับรถวิ่งออกบ้านได้ปะออกบ้านกับรถ
โอ้
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
เดินขึ้นไปชั้นสองชั้นสอง
เฮียคิดถึงแม่ ไปเลยไปเลย
กลับบ้านเลยคือดูแม่
กลับบ้านเลยคิดถึงแม่นะไอ้เฮีย ไอ้สัสซ้อมมาอย่างดีเฮีย
ตัวผีแดก
มุมเดิมเลยปะนี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปนำเลยอุ้ย
3 ขีด 4 ขีด
เสียงอะไรกุ้งกิ้ง
โอ้ยเฮียเสียงเด็กไอ้สัสเสียงเด็กร้อง
4 ขีดตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้5 ขีด
ห้าขีดร้องไห้
ฮาขีดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
เสียงเด็กร้องไห้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยคนหลอนเลยสัสเสียงเด็กร้องไห้
เฮ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ห้าขีดใช่ปะ
ไอ้เหี้ยไม่มีรอยเลยนะผมดูตามไอ้นี่แล้วไม่มีร่องรอยอะไรเลยไม่มีรอยเลือดแล้วก็ไม่มีรอยเท้า
เก่งสัตว์ เอ้ยพี่ตาเขาถูกใจ
อุ้ย
โอ้ย
อะไร
เหี้ย
เหี้ย
ผมวะ
ไฟแตกไอ้สัตว์
ดาน้ำมนต์พี่
ปักแล้ว
มาเลยสัตว์แม่งเหลือสองเลยเฮียมันมี cooldown ด้วยนะ
ไม่รู้ว่าถือ
กระดานโอจาเล่นปะวะ Give it a sign show yourself UQ
เปิดน้ำก๊อกห้า
ซามีโฮยูคิวซามีโฮคิวซามี
Marty
ไปเปิดน้ำก๊อกเปิดน้ำก๊อกไป
โฮ
UQ ซามิโฮ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอผีเจอผี
เฮ้ยนู้น
เจอผีเจอผีเจอผีผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง บึบมาแล้ว
กูถือกางเขนอยู่
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ย เรียบร้อยใครตายอ่ะไอ้เหี้ยนี่ตายอีกแล้วไอ้สัส ดูไม่ทำด้วยเหรอครับ
อะไรอ่ะ
โอ้ยโดนโดน
ผู้หญิง
โดน
โยนกางเขนใส่มันแล้วว่า
โยนทำไมอะโยนถือไว้
อย่าโยนถือไว้
เอาเหรอ
โยน
เออ
มีที่ไหนเจอผีโยนกางเขนใส่ผีอะไม่มี
โอ้ไม่มีหรอกคุยมีแต่กากนั่นแหละ
โอ้ยพี่พุ่ง
ดู
เห็นผีไหมเนี่ยลงมาเป็นตัวเลย
ไล่ไล่ละ
ลงชั้นล่างดิครับไม่ลงเหรอ
ลงไงอะ
นี่บันไดอยู่นี่ไง
กูไม่เห็นทางกูไม่เห็นทาง
นี่บันไดอยู่นี่ กลัวต้องสักคนอะไรพวกเราอ่ะเรามาแล้วเอากูไปแล้วเอากูไปแล้ว
ก็ฐานถือไฟฉาย
เอากูไปแล้วไม่ได้มาช่วยมันเลยไม่ไอ้ที่พี่ตังหายไปไหน ไอ้ควายอยู่ข้างนอกอยู่แล้วดูดิ
เนี่ยอีกแล้วตังค์ไม่เอาอีกแล้วโอ
ดูยืนอยู่ในรถไอ้ควายดูดิเขาเล่นกันอยู่ดูดิ
้
ยืนในรถเหี้ยโคตรเก่งเลย
ไม่เอาดีตังเล่นดีๆดี
กลัวผีอ่ะ
โอ้พี่ไล่เปิดน้ำก๊อก เฮ้ยเนี่ยเปิดก๊อกห้าอันเนี่ยครบแล้วเนี่ยเห็นปะขึ้นบนหน้าจอปะ
ขึ้น
เดี๋ยว
เออค่อยครบละเหลือจะผีเนี่ย
แล้วก็ ลูกบอลน่ะแล้วลูกบอลน่ะกูอยากได้ลูกบอลปลาผีอ่ะ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่มันโผล่มาปาบอลเลยนะมาแล้วมาแล้วนี่ไงปาเลยปาเลยปาเลยน้องปาเลย โดนปะน่ะ
ไปไงกดคลิกขวาใช่ไหม
กดคลิกธรรมดาคลิกซ้ายอ่ะ
คลิกซ้าย ซ้าย
อุ้ยเหี้ย
มีไม้กางเขนเปล่า
ไม่มี
มีไม้กางเขนเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวดูพี่ตังออกไปอีกแล้วดูดิ
เอ้ย
เฮ้ยกระดานวิ่งเลยกระดานวิ่ง
พี่ตังดิ
แล้วทำไมประตูมันปิดเปิดรัวๆเลยเนี่ย
ไม่กูเป็นผีมันกดได้
มึงเร็วลีเข้ามาดีน้อง
ไอ้นี่ ที่ไปตังยืนหลังสุดเลยเนี่ยหลังติดกำแพงอ่ะ
ปาบอลนะปาบอลให้ถูกนะ
ได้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 แล้วทำไมพี่ไม่ป่าวะ
มึงถือปะล่ะมึงจะถือปะล่ะ
เฮ้ยมาแล้วไม่ต้องแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ย มันมีแฟลชอยู่อันนึงไม่ต้องกลัวเหี้ยมันไม่ตายหรอก เนี่ยแฟลชเตรียมระเบิดแล้ว
กู ถอดหูฟังกูถอดหูฟังอันหนึ่ง
ฟังดูดิ ผีอยู่บนบันไดผีบันไดผีบันไดผีอยู่ตรงบันไดผีตรงบันไดไปป้าตรงมันเอาไปหายไปแล้ว
ปาบอลให้โดนนะปาให้โดนนะปาให้โดนนะ
ไหนวะเหี้ย
ปาโดนมันอ่ะแล้วมึงไม่ปาน้องไอ้เหี้ย
มันไม่ให้อะไรเลย
ถือไว้ทำเหี้ยอะไร
กำไว้มันจะรอดมั้งไอ้เหี้ย
ก็ไม่เห็นมันเลยยังไม่เห็นเลย
มันแดกหน้ากูไปรอบนึงเลยน้องแต่ดีนะพี่มี
ผมเห็นมันอยู่ตรงบันไดเฉยๆอ่ะ
นี่ไงสมุดมันก็หมุน
ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันไดมาแล้ว
ไม่เห็นหน้าไหนวะ
เตรียมเตรียมปลาเตรียมปลาเตรียมปลา แตกแน่เลยวะเหี้ยพาคิดแม่งกันไปสองรอบแล้วสัตว์
สายมือ
มาแล้ว
ไอ้โยอะไรไอ้โยไม่โดนเหรอไอ้สัส
อุ้ยพระไอ้เหี้ยพาคิดแตกไอ้สัตว์กูไปแล้ว
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูโยนไม่โดนกูโยนโดนแล้วด้วยมันไม่ไอ้สัสเอ้ย
ไอ้สุดเดือสถิตอยู่กับท่านนะ
เอามากูซื้อพาคิดใหม่70 บาท
ก็กูโยนโดนแล้วไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ไอ้สัส
เจอกัน โอ้ยลูกบอลหาย
อาหาร
อยู่ข้างหน้าพี่อะลูกบอลอะตรง
ได้เปิดก๊อกน้ำยังอ่ะ
หยิบ
ตีนอะ
ขึ้นมาดิพี่มองไม่เห็น
อุ้ยตรงประตู หน้านี่
เอ้ยกูถอดหูฟังกูถอดหูฟังไอ้เหี้ยกูถอดหูฟังกูถอดหูฟังไอ้สัส
ไม่เป็นไรถื
เดี๋ยวผมรอโยนให้พี่ไม่ต้องกลัว
อกันอยู่ไม่เป็นไร มึงโดนเหรอ
แป๊บนึงใส่หูฟังก่อนอ่ะกูใส่แล้วพี่
มึงถือไม้กางเขนไว้ก่อนเดี๋ยวตายเหี้ยอยู่คนเดียวไม่ได้เออ
อ่ะ
นี่ผมบอกให้เว้ยตรงสุดห้องเนี้ยเนี่ย
ใช่ไหม
เออสุดประตูสุดในเลย
ใช่เหรอ
ลงมา มันยังไม่มีอะไร
มองไม่เห็นอะ ไปดีกว่ามองไม่เห็นอะไอ้ตังอยู่ไหนอะ
อยู่นอก
ตังมึงเล่นดีๆเราถือไม้กางเขนมันทำอะไรไม่ได้
โอเคโอเคถือไม้กางเขน
เออจนกว่าไม้กางเขนจะหัก
พอไม้กางเขนหักเปลี่ยนเป็นบอลแล้วปาใส่มันเลย
ไม่ใช่ไม้กางเขนหักกูก็วิ่งดีเหี้ยรอแหละ
อ้าวแล้วสรุปบอลเอาไว้ทำเหี้ยเนี่ย
ไว้ปลาแต่ต้องทำเงื่อนไขก่อน
เฮ้ย
มันไม่มาสักทีวะไอ้เหี้ย
หนาวไม่มาทีเฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วพี่
เนี่ยเห็นปะ เฮ้ยกูแล้วนี่กูปาแล้วเสร็จแล้วปิดก๊อกปิดก๊อกไปปิดก๊อก
โยน ตามอยู่พี่ตามอยู่ตามอยู่พี่
เจอผีละกูรีบไปหามึงแล้วตังถือไม้กางเขนไว้
ถืออยู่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  ไอ้เหี้ย กูจะไม่กรีสักแอะไอ้
เดี๋ยวผมถือตุ๊กตากับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีไม้กางเขน
สัส คุยเอ้ยเหี้ยแดกกูไม่ได้หรอกผีโง่ไอ้เหี้ย
มึงเชื่อ มันทำอะไรเราไม่ได้เว้ยเรามีไม้กางเขนจนกว่ามันจะพังอ่ะ
แต่มันก็แว่อยู่นะหลอนอยู่นะ
อู้ลงล่างลงล่าง
ลงแล้ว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 
ล่าง ดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่ ไอ้เหี้ย คุยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร
ไอ้
กลัวไอ้เหี้ยอะไรถือไม้กางเขนอยู่หาที่เนี่ย
โค ผีมันอยู่หน้าจอเลยพี่ไม่กลัวได้ไงอะ
จะหักยังไม้กางเขนจะหักยัง
ยังไอ้เหี้ยอยู่หน้าจอกูเลยเย็ดแม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ๆน้อง
ขึ้นไปชั้นสองเลย เจอมันบ้างไหมเนี่ย
มันไม่โผล่อ่ะ เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยพี่มองมาหากูพี่เหี้ย
ไม่โดนนี่โดนเหรอ
ไม่รู้ไอ้สัตว์เอ
เฮ้ยถ้าพระพี่แตกคือแยกย้ายนะแค่นั้นนะ
้ย
เหี้ย พระกูแตกคือแยกย้ายนะไอ้เหี้ย
มาแล้วพี่มาแล้วไอ้เหี้ยโคตรยากเลยสัตว์จับผีเนี่ย
อยู่ข้างล่างนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ไม่หา เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาหาแล้วเนี่ย
อย่าตังอย่าทิ้งกู
เข้ามาแล้ว มาแล้วพี่ข้างหน้าหน้าหน้า โยน
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยนะเรียบร้อยไอ้ตังมึงยืนล่อมึงยืนล่อเหลือ quest เดียวอ่ะมึงถือไม้เขียนอยู่ข้างในมึงต้องโดนคนเดียวมึงโดนแห่
อุ้ยหลัง
กูต้องโดนแห่ด้วยนะไอ้เหี้ย
ใช่มึงต้องโดนแห่แล้วมันจะผ่าน quest เว้ย
ไอ้สัส
ที่รออยู่ในบ้าน
กูถอดเมาส์เลยไอ้เหี้ยกูถอดหูฟังกูถอดหูฟังกูถอดหูฟัง
อ่ะพี่ตังยืนอยู่คนเดียว ใส่ไว้ใส่ไว้นี่ผมยืนเป็นเพื่อนไงใส่ไว้
ยืนเพื่อนเหี้ยหมอไม่เห็นมึงเนี่ยเสียงไว้
ต้องโดนต้องโดนแห่ต้องโดนแห่หนึ่งที
อู้ยมันกรีดมันกรีด
ไอ้เหี้ยมันวังเวงว่ะอยู่คนเดียวเนี่ยมาแล้วไอ้เหี้ยพี่มาแล้วไอ้สัตว์
เออพี่เฝ้า พี่เฝ้าอยู่พี่เฝ้าอยู่
มาพี่ผมขออนุญาตถอดหูฟังแป๊บนึงนะพี่ มึงมาแว่กูเลยไอ้สัตว์
หูเดียวมึงใส่หูเดียวมึงใส่หูเดียว
ขออนุญาตถอดหูฟังนะพี่ มาแล้วพี่มาแล้วพี่ไอ้เหี้ยขนาดกูถอดหูฟังแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยผ่านแล้ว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 
เฮ้ย
ไม้แตกปะ ไม้หักยัง
ไม้หักแล้วพี่ไม้หักแล้ว
เนี่ยแหละมึงพี่เอาอันนี้ให้ถืออ่ะ มึงเอานี้มาแล้วเอาลูกบอลไปมึงกลับไปซื้อไม้กางเขนให้พี่อันหนึ่งดิ
อ่ะซื้อแล้วพี่ซื้อแล้ว
เออเออโอเคโอเคอย่างงี้ค่อยคุยกันได้หน่อยไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องจับให้ได้ไอ้เหี้ยวันนี้ไอ้สัตว์มากันพี่โยนโยน
ค่อยคุยกันได้หน่อย มาแล้วมาแล้ว นี่ไงล่ะ
เออเย็นลูกจับได้แล้ว
คุยอะไรล่ะ เออ
เรียบร้อยเหี้ยผีโง่ไอ้ควาย
เอาเรื่อง
คุณจับผีได้เออ
วู้
กระจอกขี้หายเลยไอ้เหี้ยผี
โคตรตึง
โอ้ยนึกว่าจะเก่งกว่านี้
ได้ 206
โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เล่นซะโดนพ่อบ่นเลยนะครับนะพ่อนี่โวยวายเลยเสียงดังเหี้ยหนาเนี่ยโอเคถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย